สวัสดีครับ มาพบกับบ่าวโหลนครับ หลังจากเราขุดไปแล้ว แต่ว่าผมบ่ได้ปลูกให้เบิ่งนะครับ ผู้ใดก็สิปลูกเป็นหยังมั่งต้นไม้ เอาลงดินไว้ซื่อๆ ผมกะว่าสิ คือเราบ่ต้องดูแลอะไรมาก นี่คือชายคาเด้อครับ ชายคา ชายคาเฮือนนะครับ ใส่ไว้ได้น้ำฝน เรามีที่หน่อยเราก็ปลูกต่ำหน่อยไปซั่นแหละครับ เรามีที่น้อยๆ เราก็ค่อยๆ ค่อยๆ ทยอยลงมาปลูก ใส่ไป เพราะว่ามันมาลงดินอยู่ แต่บ่แม่นมาลง คือว่าลงดินบ่ได้ เพราะว่าตั้งแต่มันเป็นพื้นปูนครับ แต่อาศัยว่ามันถืกแดด ถืกแดดมันสิใหญ่ไวได้ครับ บ่คือเลี้ยงในฮ่ม ฮ่มแหน่บ่ฮ่มแหน่ แดดแหน่บ่แดดแหน่ครับ ถืกแดดแหน่บ่ถืกแดดแหน่ มื้อนี้มันถืกแดดเปรี้ยงๆ อันนี้มันแดดมันบดซื่อๆ ครับ กำแพงมันบัง เช้านี้แดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลยล่ะ คือในคลิปตอนน่ะ ก่อนหน้านี้แหละครับ ที่ผมปลูกใส่กระถางสีไว้ ถังสีน้อยๆ นะไว้ ได้ขนาดตามเฮาพอพึงพอใจ มันก็สิบ่ใหญ่คือต้นส่ำแขนส่ำขาหรอกครับ มันก็ใหญ่เต็มที่ก็ส่ำโป้มือ ส่ำโป้ตีน แต่ของผมสิเล่นอยู่ประมาณส่ำนิ้วก้อย ส่ำโป้มือนี่แหละครับ ส่ำนิ้วมือว่าง่ายๆ ไป ใหญ่กว่าตะเขียบจักหน่อย ผมก็สิปลูกถิ่มไว้สักประมาณสักปี มันก็สิใหญ่อะ ผมสิบ่เล่นแบบจัดฮากครับ คือของเพิ่นดอก ผมปลูกเล่นๆ ไปซั่นล่ะครับ เพราะนี่แนวเว้ากับหมู่เพิ่น บ่แม่นว่าผมเก่งมาจากไส แต่ว่าผมปลูกต้นไม้ติดแค่นั้นเอง บ่แม่นว่าติดหรอกครับ มันก็สิมีตายแน่ล่ะครับ แต่ว่า คืออาศัยว่าความดูแลดีจักหน่อย คันช่วงผมอยู่ ช่วงผมบ่อยู่ก็มันก็สิตายแน่ ก็เป็นเรื่องปกติของมัน ต้นไม้ครับ ตายก็ปลูกใหม่ คันผู้ใดได้ ผู้ใด คติของผมเองก็คือว่า ย้านตายก็บ่ได้ปลูก ปลูก 10 ต้นตายห้าต้นก็บ่เป็นหยัง หรือรอดต้นเดียวก็บ่เป็นหยังครับ เฮาได้ปลูกแล้ว งวดหน้าเฮาก็ปลูกใหม่ ที่ก่อนหน้านี้ที่ผมเตรียมไว้ว่าวัตถุดิบ เตรียมวัตถุดิบเนี่ยครับ นี่ ที่ผมตัดเสียบถั่วงอกไว้ในถุง นี่ ซุมในถุง ผมก็เอาซุมนี้แหละครับ มาปลูก ซุมในถุงก็ปล่อยถิ่มไว้ก่อน ปล่อยถิ่มไว้อย่างนี้แหละครับ ซุมในถุงปล่อย ซุมลงดินก็ลงไป ก็เรียกว่าเตรียมวัตถุดิบ พอได้เว้านำหมู่ เว้าผู้เดียวไปซั่นล่ะครับ ช่วงนี้โควิด เฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ จั่งซี้ล่ะครับ ว่าง พื้นที่หน่อยเฮาก็เฮ็ดสัก 5 ถุง 10 ถุงก็ว่าไป อย่าไปเฮ็ดหลาย เฮ็ดต้นไม้อื่นนำ พาเบิ่งว่ามะขามลงดินแล้ว เพราะว่ามันพื้นที่มันน้อยครับ มันสิบ่ต้นใหญ่ ถ้าต้นใหญ่แล้วฮากมันนี่ไปไกล ยามขุด ขุดยากครับ นี่มันสิตาย นี่มื้อนี้ก็พาเบิ่งส่ำนี้นะครับ ฝากกดติดตามนำเด้อครับ สวัสดีครับ